You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
ครับโอเคงั้นขออนุญาตเอาเป็นแลนก่อนละกันครับ
ได้ครับก็ Land and House ครับเรายังคงชอบเขาอยู่นะครับมีอัปเดตสถานการณ์ในปีที่แล้วแล้วก็ Outlook ในปีนี้ทุกอย่างยังอยู่ในกรอบที่เราประเมินไว้นะครับเรายัง maintain outperform rating target price 10.40 บาทนะครับในปีที่แล้วเองเนี่ยก็สรุปว่าจริงๆ Land ตกเป้า นะครับในเป้าหมายธุรกิจที่เป็นธุรกิจให้เช่า แล้วก็ investment ซึ่ง contribute มาเป็นในเชิงของ equity income นะครับก็ตรงเนี้ยตกเป้าตั้งเป้าไว้ไม่ถึงหรอกเพราะว่าปีที่แล้วมันเกิดเหตุการณ์ผิดปกติก็คือการปิดเมืองปิดห้าง นะครับแล้วก็การท่องเที่ยวหายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Retail Terminal 21 แล้วก็โรงแรมนะครับ Grand Center Point ต่างๆของเขาเนี่ยก็เหมือนกับโรงแรมทั่วไปก็ suffer เยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีการฟื้นตัวอย่างที่บริษัทคาดหวังขณะที่ในส่วน investment ก็ Home Pro ก็มีการถูกปิดไปเป็นระดับหลักเดือนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย performance ของเขาก็เลย drop นะครับก็เลยทำให้2ธุรกิจนี้เนี่ยปีที่แล้วค่อนข้างที่จะ soft มากอย่างโรงแรมก็ขาดทุนไปเลยก็เหมือนกับ industry โดยทั่วไปแต่ว่าสิ่งที่ดีของ Land เนี่ย ที่มันเห็นมาต่อเนื่อง2ปีที่มันมีโควิดเนี่ยก็คือยอดขายบ้านแนวราบ
อืม
ที่แบบทำ
ครับ
new high มา2ปีติดละนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวบ้านแนวราบเป็นตัวพยุงผลประกอบการให้ยังยืนได้ในระดับสูงแล้วก็ยังสามารถจ่ายปันผล ที่ให้ยิวถึงแม้จะไม่ได้เยอะเท่าในอดีตแต่ว่าก็ 5-6% เนี่ยมันก็ถือว่าใช้ได้มากนะครับ ปีที่แล้วธุรกิจบ้านของแลนเนี่ยเข้าเป้าหมด Pre-sale เนี่ยเราประเมินไว้ว่าน่าจะจบประมาณสัก 28,600 ก็โตได้สัก 7% กว่าๆจากเป้า 28,000 ที่ตั้งไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีโควิดอีกกี่ระลอกนะครับแม้ว่าใน Q4 เนี่ยเขาจะมีในส่วนของ cancel ตัวโครงการคอนโดไปบางส่วนที่ขายได้แล้วเพราะว่าลูกค้าชาวจีนอาจจะมาโอนช้ากว่าคาดเขาก็ conservative เอาออกไปเนี่ยมันก็ยังได้ตามเป้า ขณะที่การรับรู้รายได้เนี่ยเนื่องจากแนวราบมันเป็น short business cycle ขายและโอนได้เร็วเนี่ยก็สามารถเป็นตัวช่วยทำให้รายได้เนี่ยเราประเมินว่าน่าจะจบที่สัก 30,500 ล้านนะครับก็เกินเป้าที่ 30,000 ล้านที่เขาตั้งไว้ตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วก็ gross margin น่าจะ flat ได้นะครับเพราะเนี่ยในมุมของธุรกิจบ้านเนี่ยเป็นไปตามที่บริษัทตั้งเป้าไว้หมดเลย อันนี้ก็คือปีที่แล้วสรุปก็คืออย่างอื่นไม่ดีบ้านดีดีมาก เพราะฉะนั้นในปีนี้เองเนี่ยโอเคก่อนที่มาปีนี้ Q4 เองเนี่ยเราก็คิดว่างบน่าจะ improve ขึ้นนะครับจากธุรกิจบ้านที่เป็น high season รับรู้รายได้เยอะนะครับแล้วก็การฟื้นตัวหลังจากการเปิดเมืองมาเนี่ยก็พวกที่มันแย่ๆก็อาจจะขาดทุนน้อยลงในเชิงโรงแรม แล้วก็ในส่วนของ investment ต่างๆ Home Pro Land and House Bank ก็น่าจะดีขึ้นนั้นงบ Q4 ก็น่าจะยืนได้ประมาณสัก 1,800 1,900 แถวนี้ก็ถือว่าเป็นระดับที่ใช้ได้นะครับเพราะปีที่แล้วไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้น แต่ปีนี้เองเนี่ย
อืม
แม้ว่ามันจะมีอีกระลอกหนึ่งที่เราคุยกันเนี่ยเมื่อวานนี้ <laughs> มันก็มาแล้ววันนี้ 5,000 กว่านะครับก็ไปถึงหมื่นหรือเปล่าก็อย่างที่บอมก็ประเมินไว้ก็มีโอกาสสูงเนี่ย
ใช่ครับ อืม
short term มันอาจจะ impact ในส่วนของตัวที่เป็น retail แล้วก็โรงแรมของเขาได้ แต่ว่าเราก็เชื่อว่ามันอาจจะไม่ได้ long ระยะยาวนานเหมือนกับปีที่แล้วนะฮะไม่ควรจะถึงขั้นที่จะมีปิดอะไร อาจจะปิดแค่บางช่วงบางส่วนเท่านั้นเองเนี่ยก็น่าจะทำให้ปีนี้พวกขาดทุนของโรงแรมน่าจะน้อยลง อันนี้ข้อที่ 1 แล้วก็ตัว
โอเค
investment เนี่ยน่าจะกำไรเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอย่าง Home Pro เนี่ยทิปก็ทำโต 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ Land and House Bank ก็น่าจะโตได้ตาม แบงค์ที่เมื่อกี้ไอซ์ก็คุยให้ฟังไปนะครับแล้วก็แบงค์แลนด์ก็น่าจะเป็น retail bank ด้วยนะครับก็พอร์ตสินเชื่อบ้านก็มีพอสมควรเพราะฉะนั้นปีนี้บ้านก็คิดว่าน่าจะโตได้ single digit แม้ว่าในมุมของแลนด์ฐานจะสูงเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ย การเติบโตของ Land and House เนี่ยเราคิดว่าก็ยังมีความโดดเด่นนะครับ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะได้เห็นจากฐานต่ำนะครับแล้วก็การพลิกฟื้นของตัวที่มันเป็นตัว drag แล้วก็บ้านก็ยังโตได้ต่อ อันนี้ยังไม่รวมถึงโอกาสในการขาย asset
อืม
ที่เขาทำมาทุกปีเลย แต่ปีที่แล้วขายไม่ได้จริงๆนะมันมีโควิดรุนแรงเนี่ยพวกห้างเลยมันขายไม่ออกนะครับเข้า REIT เนี่ยปีนี้เราคิดว่าในครึ่งหลังน่าจะกลับมาได้ ซึ่งมันก็จะเป็น upside to current forecast ของเรานะครับก็ยังไม่รู้ว่าขายตัวไหนนะแต่ว่าน่าจะบวกลบพันล้านเนี่ยน่าจะได้เห็น เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในมุมของแลนด์ปีนี้ก็ณขณะนี้เราก็ยังมองเป็นบวกอยู่นะครับเรายังคงชอบอยู่
ครับ
เดี๋ยวเขาจะมีแถลง business plan วันที่ 13 มกรานี้ก็เดี๋ยวรอฟังกันว่ามันจะมีอะไรที่เขาตั้งเป้าหมาย แล้วมันแตกต่างจากที่เราทำไว้บ้างครับบอมครับ
โอเคนะครับนั่นก็คือตัว Land House นะครับมาตัวที่2กันสำหรับตัว JWD ครับ
ครับก็วันนี้ก็มีการออก paper อัปเดตนะครับตัวบริษัทจริงๆเราก็เดินมากับเขาจูงมือเขามานานเป็นปีแล้วเนาะแล้วก็ขึ้นมาเยอะพอสมควร 1 ปีที่ผ่านมาก็ขึ้นมา 170% แล้วก็ในช่วง1เดือนที่ผ่านมาก็ขึ้นแรงมากๆ 47% ก็คิดว่านักลงทุนน่าจะมาเห็นเขาเรียกอะไรโอกาสการเติบโตมากๆของเขาซึ่งเราคงยังชอบเขาอยู่นะครับแต่ว่าด้วยระดับราคาหุ้นที่ขึ้นมาเยอะเราก็มา revisit สิว่าเราลืมอะไรไปหรือเปล่านะครับที่นักลงทุนมองเห็นแต่ว่าเรามองไม่เห็นเนี่ยเราก็มีหลายปัจจัยเหมือนกันที่เขาประกาศออกมาแล้วเรายังไม่ได้ใส่ เข้าไปในประมาณการเมื่อวานนี้เขาก็มีการประกาศดีล JV ใหม่กับทาง TU นะครับสร้างห้องเย็นใหม่เราก็เลยถือโอกาสในการที่จะรวม หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยที่เรายังอาจจะหลงลืมไปหรือว่ายังคิดว่ายังไม่ถึงเวลาก็ใส่เข้าไป ใน projection ของเราก็ได้ target price ใหม่ขึ้นมา 22 บาท 60 จาก 19 บาท 80 นะครับก็เพิ่มขึ้นมาประมาณสัก 10% นะครับ earnings ก็ขึ้นมาในระดับ 2.3 ถึง 9.5% ในช่วง 3 ปีคือ 25 22 ถึง 25นั้นก็ใส่เข้าไปหมดแล้วก็ได้ target price เท่านี้คราวนี้มาเทียบกับราคาปิดล่าสุดอ้าว มันก็ยังไม่ถึงนะครับในส่วนตรงนั้นนะครับแล้วก็ไปดูในมุมของตัว valuation ในเชิงของ PE PBV ก็ถือว่ายืนสูงมากเพราะว่า PE ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 39 เท่าปีนี้ นะครับซึ่งก็คือเป็นบวก 2 standard deviation นะครับสำหรับช่วง PE ใน 5 ปีที่ผ่านมาซึ่งมันเทียบเคียงได้กันกับปี 17 ซึ่งก็เป็นปีที่เขาเพิ่งเข้าตลาดมาใหม่ๆแล้วก็ในเชิงของ activities ของการ acquisition ต่างๆแล้วก็การเติบโตของธุรกิจโลจิสติกส์ก็ดีเหมือนในสถานการณ์ตอนนี้ก็สร้างความคาดหวังเชิงบวกมากๆให้กับทาง investor นะครับซึ่งเราก็คิดว่า upside ต่อจากนี้เนี่ย คงจะยังมีแหละแต่ว่าคงต้องให้เวลาเขาทำงานนิดนึงคือแบบเราใส่ทุกอย่างทุกอย่างให้เขาแล้วไปคาดหวังเยอะแยะมากมายนี่คือสร้าง
อืม
pressure ให้เขามากนะจริงเขา perform มาดีมากแล้วทำธุรกิจซื้อลงทุนอะไรต่างๆนะขยายธุรกิจต่างๆมาได้มากแล้วแต่ว่าถ้าจะไปต่อจากนี้คงต้องให้เวลาเขาในการที่จะไปสร้าง
อืมใช่ใช่
synergy หรือว่าไปคั้นไอ้สิ่งที่เขาทำมาได้เพิ่มเติมก่อนนะครับเพราะเนี่ยวันนี้เราก็เลยประกอบกันทุกๆอย่างเนี่ยมันประกอบร่างกันก็เลย downgrade นะครับ recommendation ของเราเนี่ยจะ outperform ลงมาเป็น neutral ก็เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับขอโอกาสหายใจนิดนึงแล้วก็ดูว่าเขาจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับอันนี้คือเป็นภาพรวมๆทั้งหมดครับ
ครับได้เลยครับพี่โจประมาณนี้พี่โจครับผมถามอัปเดตนิดนึงคือในฝั่งของตัวJWD เนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคือราคาหุ้นเนี่ยมันเริ่มสะท้อนแบบนำกำไรไปเยอะส่วนมากไปเล่นกับข่าว M&A ไปเล่นกับข่าว Acquire เข้าซื้อกิจการต่างๆเนี่ย ปัจจุบันตอนนี้ที่เราคุยกันนะครับสัปดาห์แรกของปี 2022 เนี่ยพี่โจคิดว่ามองไปช่วง3เดือน6เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับบริษัทยังหลงเหลือเงินที่จะไป acquire แล้วก็เล่น story ได้คล้ายๆกับปี 2021 เพิ่มเติมอีกบ้างไหมครับหรือว่ามันเริ่ม ชะลอลงละ
ครับจริงๆ budget ต่อปีเนี่ยเขาก็มี 1,000 ถึง 1,500 ล้านบาทอยู่แล้วในการที่จะเข้าไปลงทุนในธุรกิจใหม่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจที่ดีมากๆจริงเขาก็พร้อมที่จะ
อืม
leverage ตัวเองขึ้นไปแล้วก็อาจจะขึ้นไปถึง 2-3 พัน อะไรทำนองนี้ได้นะครับก็ยอมรับ DE ที่สูงขึ้นอันนั้นก็คือเป็นสถานการณ์ที่เขามี ability capability หลังจากที่ประกาศดีลมาเมื่อวานนี้ที่สร้างห้องเย็น 4,500 ตารางเมตรกับทาง TU เนี่ยซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่แอดเข้ามาเนี่ยเราคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยก็คงจะไม่ได้มีโครงการอะไรประกาศออกมา
ครับ
เยอะๆมากมายเหมือนปีที่แล้วนะในระยะ 2-3 เดือนข้างหน้านี้นะครับ
อืม
ถ้าจะมีจริงๆเนี่ยก็จะมีในส่วนของไตรมาสที่ 2ที่เขา ปีที่แล้วเขาไปซื้อ ESCO หุ้นใน ESCO ซึ่งเป็นท่าเรือที่แหลมฉบังเนี่ยอยู่ประมาณสัก
อืม ท่าเรือ อืม
15% เขามีสิทธิในการที่จะซื้อหุ้นเพิ่มอีก 5% เป็น 20% ภายใน
อืม
1 ปี
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กรอบเวลาก็คืออยู่ประมาณสักเดือนมิถุนากรกฎานะครับก็จะใช้เงิน 165 ล้านในการที่จะซื้อหุ้น 5% เข้ามา ซึ่งคิดว่ามีโอกาสสูงที่จะเกิดดีลนั้นนะครับที่เปิดเผยมาแล้ว ก็คงจะเป็นตัวที่จะสร้าง upside ได้ประมาณสัก 2-3% to earning forecast ใหม่ของเรานะครับแล้วก็ target price ก็อาจจะเพิ่มได้อีกนิดหน่อย แต่ว่านอกเหนือจากนี้เนี่ยดีลอื่นๆเรายังไม่ได้เห็นว่ามันจะมี concrete อะไรที่ดีลอะไรที่มันจะมีเร่งตัวออกมาในช่วงตรงนี้นะครับก็คงจะเป็นในเรื่องงบ Q4 ที่น่าจะดี โตในส่วนของ year on year Q on Q นะครับตาม performance ของเขาที่ดี ในส่วนของธุรกิจของเขามากกว่า ก็จะเป็นอะไรที่ตลาดเนี่ยเหมือนจะรับรู้อยู่แล้วในเรื่องของการเพิ่มขึ้นของ earning ราย quarter ของ JWD ไปเรื่อยๆครับ
โอเคชัดเจนมากครับวันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ